เห็นกำแพงก็น่าอยู่แล้ว
พอไม่สมดุลถ้าอ่างมันสั้นแล้วมันจะไม่สวยครับ
อืม
เวลาเราใส่อ่าง
อ่างยากเพราะอ่าง
สักเมตรนึงอะกำลัง90ก็ได้ ให้มันวางอ่างแล้วมันจะได้สวยเพราะเมตร30นี่ถือว่ากว้างนะครับ
แต่เราก็อย่าไปเยอะอ่างมันจะติดไง ตัวอ่างมันน่ะ มันเหลือไม่แต่ไรแล้วนะ
นี่กว้างนี่ก็กว้าง นั่นนี่ก็กว้างแต่จะเข้ามากว้างลืมครับ
อันเนี้ยมันกว้างอยู่แล้ว
ก็ถ้าตัวอ่างติดเราก็ยกอ่างเอาไว้ช่วงฝั่งนี้ไม่ได้เหรอเปิดประตูไปก็แค่ว่าติดอ่าง
ไม่สวยครับ
ทางนู้นก็เป็นโซน
ไม่
80 ก็ได้ถ้า
นู้น
มันไม่อยู่โซนเดียวแล้วคือมันอยู่คนละเออมันไม่ได้อยู่โซนเดียวกันเข้าใจเปล่า
ไม่ได้ซีเรียสนะครับ มันจะไม่สวย แต่เอา80ก็ได้เหมือนกันครับไซส์ 80 ผมก็เคยทำ
เดี๋ยวเรามาดูที่บ้านว่าถ้าเหลือขนาดนี้มันแคบ
เคาน์เตอร์80ผมก็เคยทำ
เมตร50มันไม่แคบหรอกนะ เพราะมันเป็นที่อาบน้ำอย่างเดียว
เดี๋ยวเราก็ต้องกั้นตรงนี้อีกหน่อยนึงโซนตัวนี้บังไอ้นี่ เข้าช่วงนี้อาบน้ำช่วงนี้
จะกั้นประมาณ80
ต้องเข้าไปนะ ต้องเข้าไปสิ
ต้องที่กั้นนะส่วนใหญ่เขาจะกั้นแค่80หรือเราอยากจะกั้นเมตรก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านก่อนแล้วกันนะ
โอ้มัน ต้องอยู่อาบน้ำอยู่ทางนี้นะ
เออ
แล้วเวลาช่องเข้ามันเข้าทางไหน
เอาทางนี้
เอาเราเข้าทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ปรับปรุงไปติดนี่ มาแต่มันไว้ทางเดียวกันนะมันก็ดีแล้วแล้วมันก็จับ
สองชั้นค่ะสองชั้น
มันก็จับยากมันก็จับว่ามันจะติดไหมเนี่ยอ่างมันอยู่ประมาณอะไร60 80อะไรเนี่ย อ่างมันตั้ง
ไซส์80ได้อยู่ครับแต่ว่ามันแค่จะแบบว่าดูเล็กๆเฉยๆครับ
ใช่ เอาแค่ไปแค่แตะผนังก็พอแล้วไม่ต้องเอาถึงชนทีเดียว
ทำไมถึงถามก่อนว่า ทำไมถึงคิดว่าที่กว้างที่สวยต้องเป็นรีสอร์ท ทำไมมึงต้องทำแต่ที่สวยๆเพื่อให้คนอื่นน่ะไปอยู่ กูถามหน่อยสิทำไมมึงไม่ทำบ้านมึงให้น่าอยู่ให้มันเหมือนรีสอร์ทให้มันเหมือนที่ที่มึงสามารถได้พักผ่อนและใช้ชีวิตทำไมมึงถึงคิดว่าเวลามึงจะพักผ่อนมึงถึงต้องไปรีสอร์ทมึงถึงต้องไปที่ท่องเที่ยวก็พวกมึงมันโง่ไง ก็พวกมึงมันโง่ไงกูไม่ได้โง่เหมือนมึงไง ก็กูไม่ได้โง่เหมือนมึงไงกูทำบ้านกูให้มันเป็นที่น่าอยู่ให้มันร่มรื่นกูก็จะได้อยู่บ้านกูก็จะไม่ได้อยากไปไหน เข้าใจ เข้าใจไหม เข้าใจไหม นี่ <laughs> ไม่ใช่ทำไมไม่ทำบ้านให้น่าอยู่คำถามคือทำไมต้องคิดว่า บ้านกว้าง บ้านสวย จะต้องเป็นรีสอร์ท ทำไมไม่คิดว่าบ้านนั่นแหละมันควรน่าอยู่กับรีสอร์ทไม่ใช่รีสอร์ทน่าอยู่กับบ้าน คำถาม เข้าใจไหม เข้าใจ เข้าใจเปล่า ก็ทำไปสิ เนี่ย มันเป็นเรื่องของการจัดสรรพื้นที่การใช้สอย คุณไม่จำเป็นต้องมีที่กว้างขนาดนี้หรอกคุณมีที่กี่งานคุณก็ลองแบ่งก่อนสิเอาบ้านคุณมีพื้นที่กี่ไร่กี่งานคุณก็แบ่งเลย แบ่งเป็นโซนโซนไปโซนหนึ่งอ่ะขุดบ่อสักหน่อยนึงเอาไว้เลี้ยงอะไรนู่นนี่นั่น ทำสวน อ่ะอย่างที่มีคนเขาบอกว่า ถ้าทำสวนอย่าให้เกิน1 ไร่ เพราะว่าถ้าเกิน1 ไร่มันจะไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องธุรกิจแล้ว มันจะกลายเป็นเรื่องธุรกิจแล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหม เดี๋ยวไอ้นี่ลงหลุมกันรำคาญ เข้าใจไหมคุณก็ทำสิคุณก็แบ่งสรรพื้นที่สิ คุณก็แบ่งสรรพื้นที่ใช้สอยของคุณสิบ้านคุณคุณก็แบ่งไปสิ อ่ะโซนนี้โซนนี้คุณจะทำอะไรคุณก็แบ่งไป ถ้าคุณไม่แบ่งคุณก็ปล่อยให้มันเป็นที่รกร้างนู่นนี่นั่น มันก็ดูไม่น่าอยู่ไง คุณก็แบ่งไปสิคะคุณก็แบ่งไปสิ เข้าใจไหมอ่ะ <laughs> เอามันลงหลุมไปแล้วที่มันพิมพ์อะไรของมันไม่รู้ที่มันบอกว่าจบปริญญาเก้ามาได้ยังไงอะไรของมันอ่ะบ้าไปเรื่อย ชอบมาก่อกวนให้อารมณ์เสียนี่ น้ำพุ แต่น้ำพุเป็นโซลาร์เซลล์นะคะทุกคนถ้าแดดร่มแล้วมันก็จะไม่ทำงานเดี๋ยวจะเอาแบบเดี๋ยวจะทำอันนึงเดี๋ยวจะทำอันนึงเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวอันนึงจะทำเป็นระบบไฟฟ้าด้วย ตอนนี้ยังไม่ทำเพราะยังไม่ได้อยู่ไม่มีความจำเป็นตอนกลางคืนเราไม่ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วมาอยู่จะทำน้ำพุอันนึงเป็นระบบไฟฟ้าสำหรับเราเปิดตอนเย็นได้ถ้าสมมติแบบเรามีแขกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นๆอากาศดีๆอย่างเงี้ยเราจะ ทำระบบน้ำพุให้มัน อะไรนะระบบน้ำพุให้มัน สามารถแบบใช้ระบบไฟฟ้าได้ เฉพาะเวลามีแขกมาหรือมีวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยวันเกิดวันอะไรสมมติเราอยากจะแบบ มีปาร์ตี้เล็กๆกับญาติพี่น้องกับอะไรอย่างเงี้ย เราก็เปิดตอนเย็นได้ ไม่จะทำศาลาริมนู้นค่ะศาลาฝั่งนู้น ศาลาฝั่งนู้นเวลานั่งก็จะมองขึ้นมาก็จะเห็นอันนี้ จะเห็นต้นไม้นี้ ให้มันสบายตา ก็แค่รู้สึกว่าให้มันทุกมุมให้มันสบายตาให้หมด แค่นั้นเลย ทำทุกมุมให้มันร่มรื่นสบายตา ถ้าเลี้ยงปลาติดไฟให้ ลงปลาได้กินจะ ติดไฟให้ อะไรให้แมลงเหรอคะหรือว่าอะไร ให้แมลงลงเหรอหรือว่าให้อะไร ให้แมลงลงใช่ไหมคะ ส่วนตัวค่ะไม่ได้เปิดให้เข้าโซนหลังนี่ไม่ได้เปิดเลยนะพี่เป็น private คนที่มาก็คือข้างหน้าแต่เดี๋ยวทำให้สวยเลยไม่ต้องกลัวขอให้แค่มีตังค์อย่างเดียวเดี๋ยวหาตังค์ก่อน ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวทำอย่างดีโซนข้างหน้าคาเฟ่เดี๋ยวมีน้ำตกมี บ่อปลาคงปลาคาร์ฟเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องเข้ามาถึงหลังบ้านหรอกมาทำไม ไม่ต้องมา เดี๋ยวเรา control ไม่ได้ค่ะเพราะว่า มันมีเดี๋ยวมันจะมีมิจฉาชีพมาในรูปแบบของลูกค้า โซนบ้านเปิดไม่ได้เลยค่ะอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวทำกำแพงจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ กำแพงสแตนเลสทำรั้วสแตนเลสกั้นบ้าน กั้นบ้าน ใช่พี่วันชัยพี่วันชัยไปอยู่ไหนมาเนี่ย เหลือรั้วบันไดพรุ่งนี้น่าจะได้ติดหรือเปล่าหรือกี่วันพี่วันลบ
ครับ
รั้วบันไดอ่ะ
เข้ามาติดมะรืนครับพรุ่งนี้เขาเชื่อมอยู่ที่
อ๋อมาลืนนี้ โอเคเดี๋ยวมาลืนนี้พี่วันชัย
โกดัง
มาลืนนี้เดี๋ยวได้เห็นแต่ติดอันนี้แล้ว
แล้วดวนนู่นสวยป่ะเขาสวยนะ
รถไม่ได้แล้วเอาเรือรถมาแทงเขา
นี่
เขาบวกค่าดำเนินการไป10,000 บาทก็ขึ้นมาตาม ไม่แพงนะ เขาก็ทำประมาณนี้
นี่เดี๋ยวติดตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ติด พี่วันชัยเดี๋ยวติดตรงนี้ อีก2 วันเขามาติดตรงนี้อีก2 วันเขาจะมาติดตรงนี้ นี่ เดี๋ยวเขาติดตรงนี้ แต่นี้ติดละแน่นหนามาก ดีแล้วดีใจได้ติด เบื่อเด็กเนี่ยมันเล่นสไลด์เห็นไหมเนี่ยมันเอาหินอะ มันดื้อด้วยนะมันเอาหินคูดลงไปเนี่ยเห็นปะสีพังเพิงหมด ทีนี้ติดซะละสบายใจหมาเหม่อขึ้นไม่ได้ละหมาเหม่อขึ้นลงไม่ได้ละ แล้วก็หมาด้วยเด็กด้วยอะไรก็ไม่รู้ ดื้อ ติดซะสบายใจ เนี่ยเห็นปะ ติดยาวเลยเป็นสัดเป็นส่วนดีปะล่ะ ไม่มีใครทำหรอกมีดิฉันนี่แหละบ้าทำ บ้าทำ ไม่มีใครเขาทำแบบดิฉันหรอก มีอีแพรรี่นี่แหละบ้าทำ มีอีแพรรี่นี่แหละบ้าทำ คนอื่นเขาไม่ทำหรอก <laughs> เออ นี่ใครทำ งบบานปลาย งบบานปลายมาก เหล็กหนานะนี่ใหญ่นะเนี่ย เหล็กหนา มั่นคง ทำรั้วได้ดีมากๆสวยเนาะ ใช่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าเรามีเด็กเยอะบ้านเราเด็กเยอะ แล้วมันซน เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันอะไร แล้วสวยมันก็กลมกลืนไปกับรั้วหมดเลยปะ มันก็กลมกลืนกันไปหมด มันก็กลมกลืนกันไปหมดเลย กลมกลืนกันอะไรกัน ดีกลมกลืนกลมใจ รดต้นพยอมหน่อยค่ะ ถ้าน้ำหมดเอามาใส่ได้เรื่อยๆเลยนะ พ่อสั่งมาใส่เลย สั่งใส่ถังไว้เลยเอาไว้รอไว้รดน้ำต้นไม้ด้วย
เราก็เอาตามประกอบ
ฮะ
เอาถังไว้ด้วย
ต้องเอาถังไม่ลูกเดียวไม่น่าพอหรอก
เอาถุงเลย น้ำแตก
ริมบ่อจะมีต้นไม้ไหมมีแน่นอน
ฮะ
เอาอาหารมาให้ป้าบา
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วไม่ต้องให้แล้ว
มันอยู่นี่
เดี๋ยวน้ำเน่า แต่มันก็กินนะกินหมดแล้ว
ต่อก็ได้
โอเคครับงั้นตามนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวบอกผมพรุ่งนี้เช้าก็ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ ครับ
ขอตัวก่อนครับ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะพี่บรรลบขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีอะไรว่ากันประสาน เดี๋ยวให้พ่อประสาน พยอม ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอม ถ้าว่าคนเขาคอม
ยาง
ฮะ
เอายางนี่กับยางเบาหน่อย
ฉีดให้มันชุ่มๆหน่อย เดี๋ยวค่อยอันนี้เดี๋ยวค่อยนี้พอบ้านนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาที่ค้ำให้หมดค้ำเหล็กเดี๋ยวค่อยเขาทำอีกชุดหนึ่งทีหลัง
ทำดีกว่าว่าเดี๋ยวจังหวะลมแรงไม่มีรากแก้วด้วยนะ
อันตราย
เราทำอันตรายแล้วก็ทำกันนั่นจะรอ เนี่ยแถวนี้ก็ทำได้ก็พูดอยู่
เดี๋ยวค่อยเขาทำให้ สัญญา1 ปีค่ะ สัญญา1 ปี ดอกเอ้ย เนี่ยเดี๋ยวติดไอ้ที่จับ ขั้นไอ้ตรงนี้ก็แจ๋วละ เดินขึ้นเดินลงก็ไม่อันตรายละสบายใจ น่าจะทำเป็นสระว่ายน้ำใครวะ โอ้ยไม่อยากจะด่าละขี้เกียจเหนื่อย แล้วแต่เลยค่ะอยากทำก็ทำที่บ้านตัวเองเลยค่ะบ้านใครบ้านมัน อยากทำทำที่บ้านตัวเองเลยค่ะเน้นประโยชน์การใช้สอยค่ะมึงจะทำสระว่ายน้ำทำหาอะไร เนี่ยมึงอยากเล่นน้ำนนทะเลก็มีไปไม่ไกลเลยเนี่ยหรือว่าน้ำตกผิวเนี่ยมึงก็ไปเล่นเอาสิ แล้วมึงคิดว่าคนบ้านนอกมันอยากจะเล่นน้ำทุกวันเหรอ
เต่าเขากินอาหาร
กินใช่มันกินอยู่
เออกิน
มันไม่ได้มี feeling นี้มันไม่ใช่บ้านอยู่ในเมือง มันไม่ใช่ feeling บ้านอยู่ในเมืองที่มันจะต้องมีสระว่ายน้ำเข้าใจไหม ใจเย็นๆค่ะกูไม่ได้ใจร้อนอะไรเลยกูพูดตามสไตล์กู กูก็พูดปกติมึงก็คิดว่ากูใจร้อนอีกแล้วกูก็ตอบปกติเนี่ย บ้านนอก ที่นี่มันคือบ้านนอก มึงจะมาสระว่ายน้ำทำบ้าอะไร ไม่ได้ใส่อารมณ์ค่ะนี่พูดปกติ feel ปกติค่ะไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ อิ่มแล้วมั่งปลาฉัน พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ค่ะ ที่มาสระว่ายน้ำสระอะไรทำไมแล้วค่าดูแลรักษาก็แพงมากสระว่ายน้ำประโยชน์ก็ไม่ได้ประโยชน์ใช้สอยก็น้อยมากนี่เราปลูก เราเลี้ยงปลาเราปลูกบัวเอาไว้ดูสวยๆงามๆทำน้ำพงน้ำพุทำอะไร อยากได้ feeling แบบกระแดะนิดนึงอยากเป็นลูกคุณหนูก็โน่นเดี๋ยวซื้อเรือเป็ดมาปั่นนี่หรือไม่ก็ซื้อ เรืออะไรอ่ะเรือที่เขาไว้พายเล่นน่ะ ถ้าอยากแบบมี feel แบบกระแดะนิดหน่อยอยากจะเป็นลูกคุณหนูอยากจะมี feel แบบ พายเรือเก็บบัว แล้วก็ค่อยทำไปแต่ถ้าทำสระว่ายน้ำไม่ทำแน่ค่ะ ถ้าทำสระว่ายน้ำไม่ทำแน่ เดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาลง เป็นต้นไม้ที่มันที่ฟอร์มมันอะพี่ราเชนเขาส่งมาให้ดูแล้วเป็นต้นไม้ที่ฟอร์มมันแบบเป็น แบบต้นไม้ที่มันเอนลงอะเลื้อยลงอะเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจ feel ต้นไม้ไหม ต้นไม้แบบอันเนี้ยก็จะปลูกข้างบ่อเพื่อให้ตัวลำต้นน่ะมันยื่นออกไปที่แม่น้ำแล้วถ้าเวลามันออกใบอะไรมันก็จะร่มเป็นร่มให้ปลาได้ด้วย แล้วทำให้สระเราดูแบบ เย็นขึ้นอีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะปลูกค่ะ เดี๋ยวจะปลูก ใช่ถ้าพอแดดร่มแล้วลมตกแล้วอากาศดีมากทุกคน แดดร่มลมตกอากาศดีค่ะ อากาศดี เดี๋ยวยังไม่ได้ทำโซนนี้เอาไว้ทำหลังสุดเลยค่ะยังไม่ได้ทำเดี๋ยวทำมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก โซนในสระเนี่ยเดี๋ยวแค่เอาหินลงก็จะดูสวยกว่านี้เยอะแล้ว เอาหินลงแล้วก็ปลูกต้นไม้รอบ แล้วก็ทำ ตัวฟุตบาทเป็นทางเดินไม่ต้องกว้างมาก ทำฟุตบาททางเดินให้มันดูแบบไว้สำหรับแบบ เดินนู่นนี่นั่น ทำฟุตบาทนิดนึง แล้วที่เหลือก็เป็นพื้นดิน ไม่ปูฟุตบาทหมดค่ะมันจะร้อนไม่เอา อยากได้ธรรมชาติอยากได้ธรรมชาติค่ะ อยากได้ธรรมชาติ เลี้ยงเป็ดจะเอาเป็ดมาลงด้วยแต่มาอยู่ก่อน จะเลี้ยงเป็ดเมดาลิน พรุ่งนี้ได้เจอผู้ชายแล้ว มีต้นตะขบก็ดีอ่ะต้นตะขบเหรอคะ โอเคเดี๋ยวถามเขาก่อนดิฉันน่าอยากได้ต้นมะขามเทศ เพราะว่าดิฉันกินมะขามเทศ ปลาคาร์ฟรอดค่ะปลาคาร์ฟเลิศมากอยู่ได้นี่เดี๋ยวให้อาหารให้ดู ปลาคาร์ฟอยู่ได้สบายๆเลยนี่มันไล่กันอยู่นี่เห็นปะ เนี่ยมันไล่กันอยู่อ๋ออาหารมันลอยมาทางนี้ นี่เห็นปะเห็นปะนั่นน่ะ ไม่ต้องให้มันแล้วนะเพราะว่า อาหารมันยังอยู่ พอ เอาปูนขาวมาลงให้หน่อยเต้พี่ก้า
ตอนนี้เลยไหมครับ ต้องไปซื้อก่อนเด้อ นวดเต่าเฮีย ต้องปูนขาวบอสมันถึงจะใส เดี๋ยวน้องเต่าไอ้สัก
แล้วปลามันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ร้านมันอยู่ไหนอะไปซื้อให้หน่อยเต้
ทำไมนี่เอง ติดแล้วครับฉันที่บอส
เหรอ
ต้องพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เที่ยงไปซื้อมาลง วันหนึ่งเนี่ยใสเนี่ย
แต่มันไม่อันตรายนะ
เขาก็ใช้กับพวกกุ้งพวกอะไรพวกนี้ปกติครับบอสกุ้งปลาใช้ได้หมดมันไม่ได้อันตรายครับบอส มันช่วย ให้เพิ่มออกซิเจนให้ปลาผมดูอ่ะผมไปดูมานะเขาส่วนมากเขาจะใช้กันที่เลี้ยงปลาคาร์ฟอ่ะ
แล้วก็โรยไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โรยเนี่ยโรยริมบ่อหรือโรยมาช่วยลดกรดด้วย
เขาลอยริมบ่อเธอ
ใช่ครับโรยริมบ่อ
เต่า ย่านี้เต่ามันขึ้นแพด้วยผมถ่ายไปด้วย
ก็เหมือนเลี้ยงกุ้งอะเนาะนะเนาะ
ผมถ่ายไว้เต่าขึ้นแพ ผมถ่ายไว้
ขึ้นหรือยัง
ไม่เจอ ไม่เห็นถ่ายไว้อยู่
ไหนเต่ามาเหรอ
เต่าขึ้นแพเหรอ
ช่วยให้น้ำใสค่ะช่วยให้น้ำใส
ถ่ายไว้อยู่
เหรอเดี๋ยวให้ยายดู
เดินมาเห็นพอดี
แต่แพมันเล็กไปนิดนึง
เออ
มันต้องทำมันใหญ่กว่านี้ แพมันเล็กไป
แค่อะไรครับ
นู่นไงแพเต่าอ่ะ
ไหน
นู่นอันตะกตีดนึงอ่ะอยู่ตรงบัวตรงนั้นนะ
เรือเต่า
นี่ไงเต่านานี่ นี่ตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่ง
หน่อยตัวนึง
ไหนอะ
น่ะริมบ่อฟง
เพราะแล้วร่มไม้เลี้ยงเต่าบกโหยังสวย
นี่มันเลิก
ไหน
เต่าบกเออเพราะบอสเคยเห็นเต่าบกไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาอยู่นี่ก่อน ที่เราเยอะ
บอสจะลืมนกผมนะ
<laughs> โอเค โอเค
อย่าลืมนกผมนะ
ที่เราเยอะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงอะไรก็ค่อย อันนี้
มีลูกป้อนมาตัวหนึ่งผมสัญญาเลยผมช่วยเลี้ยง
เนี่ย เดินขึ้นอ่ะ
ครับ เนี่ย
นู่นเห็นเต่าเปล่าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
ไหนเต่า
นะอย่ามีนะ
ห้าตัว
แพเต่าอันตะกตีดนึงค่ะทุกคน
หัวปั๊บ ตามมา
นี่ไงเต่า
น่าเห็นปะ หัวปั๊บเอามุดไปแล้วนะ
นั่นเอาตรงเอาเลย
ที่จริงให้เขาทำให้เราแบบอย่างดีเลยก็ได้นะเป็นแบบ feel หลังคาอะไรอย่างเงี้ย
เจก้า ทำได้
ก็จะมีแผลคุ้มให้
เป็นแพแล้วแบบเป็นไม้แบบมี feel แบบเหมือนเป็นกระต๊อบอะแต่เป็นแพลอยน้ำอะ ทำไปเลย
เจก้า
อ๋อเหมือนพี่ไว้มอเตอร์อย่างนั้นนะเด็ก
ก็บอกเขาที่ว่าทำใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแล้วให้หลังคาสูงกว่านี้หน่อยนึง
มาเป็นตรงบานแล้วขาบานเหมือนพี่ไว้มอเตอร์เขานะ
ให้มีหลังคาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเป็นจั่วสวยๆเลยอะ
ใครอันนั้นใครเขาทำให้
แต่สิน
เห็นไหมเต่า
นู่นแพเต่านู่นอันตะกตีดหนึ่งทุกคน
โอ้ยมันออกกันเนี่ยเต่าเนี่ย
จะออกไปไหนอ่ะปีนได้เหรอ
ออกไปไหนอย่างเงี้ย ดูที่มันปีนขึ้นได้ก็คือตัวแมวข้าง
เผื่อมันปีน
เราเอาตังพลาสติกมาดิ
กำแพงอ่ะ
ถ้ามันโตอ่ะมันอาจจะขึ้นรอบบ่อรอบอะไรแต่ว่าตอนนี้ยังหรอกมันเล็กเกิน ไม่ขึ้นหรอก
โอ้ยแล้วกี่ปีถึงมันจะโตเนี่ยบอส
แต่เลี้ยงอย่างนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เลี้ยงมันแบบนี้มันอาจจะโตไวก็ได้นะ
สภาพตัวนั้นนะ
ใช่มองแทบไม่เห็นเลยใช่พี่
เอาก็ไม่ได้เอาลงนี่เหรอ
มองแพแทบไม่เห็นเลยจ้า
ไปไหนก็ไม่รู้ ไปที่วัด ก็ชอบหรือว่าจะไปตกเขาแล้วสงสารแล้วเขาก็ขี่เบ็ด พอจะไปตกแล้ว
คงจะรู้มันจะช่วย
เขาไปทำร้ายเขา
มันจะแน่ตกซื้อ กินนะเห็นไหมล่ะสามตัวนะไอ้เห็นน่ะ
เต่าใช่ไหม
สามตัวเลยน่ะ
นู่นหนึ่งนู่นสองนู่นสาม ไหนล่ะ
เหลือมีสี่
สี่
บรรยากาศดีมากขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมมันพุ่งมันไม่พุ่ง
บรรยากาศยามเย็น
เซลล์เหรอ
บรรยากาศยามเย็น อันนี้ยังไม่ทำเดี๋ยวบันไดนี่ก็จะปูกระเบื้องสวยๆแต่ยังไม่ปูค่ะ ยังไม่ปูเดี๋ยวปู อันนี้ปูหลังสุดเลยเดี๋ยวต้อง ให้ตรงนี้ทำนู่นทำนี่อีกเพราะว่าจะทำอีกหลายอย่างอยู่ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำนู่นทำนี่อยู่หลายอย่าง แต่ทำหลังสุดเลย เต่ามันกินอะไรมันกินอาหารปลาคาร์ฟค่ะมันกินอาหารปลาคาร์ฟแล้วมันก็กินพวกเศษนู่นเศษนี่อ่ะมันอยู่ได้กินโคลนกินเลนมันก็โตนะพวกเนี้ย ไม่งั้นสัตว์พวกนี้ธรรมชาติมันจะอยู่ได้เหรอมันก็กินเศษต้นหญ้าต้นไม้ของมัน2-3 วันเนี้ยมีแต่ลมนะแดดน้อย ลมเยอะ
ใช่ ใบไม้ป่ะใบเต่าจริงอ่ะ ใบไม้
แต่มันตัวเล็ก
โอ้
สิ้นปีโอ้สิ้นปีเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะสิ้นปีได้เห็นบ้านแน่นอนเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สิ้นปีนี้ได้เห็นแน่นอน น่าจะฉาบแล้วสิ้นปีเนี้ยนะ ดีไม่ดีฉาบแล้วทาสีแล้วด้วยซ้ำสิ้นปีอ่ะ ได้เห็นแน่ ก็ดูดิงานเดินเร็วนะเขาก็ทำของเขาเร็วนะนู่นเอาท่อมาเตรียมห้องนงห้องน้ำแล้วอ่ะ เออไม่ช้าหรอก
5 บาท
ไม่ช้าหรอกทุกคน
ก็มันก็ไม่แพงนี่หว่า